Suzuki Ciaz ส่วนลดแสนห้ายังมีอยู่ไหม เดี๋ยวจะบอกวันนี้เลยค่ะว่ารถไม่มีแล้วนะคะรถหมดตั้งแต่สัปดาห์แรกที่เปิดราคาส่วนลดนี้มาแล้ว ไม่มีนะคะทุกคนหมดแล้วจะบอกครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะและที่ทุกคนเห็นสีแดงๆอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้ว่ามายังไงมีมาได้ยังไงเหมือนกันที่โชว์ในงาน หลายๆคนที่แบบว่ามีประเด็นกันอยู่ตอนนี้ บางคนจองไปแล้วไม่ได้รถบ้างเอ่ยแบบ ก็ไม่รู้นะว่าทุกคนแบบจองกันมาเงื่อนไขยังไง แต่ของเดียเดียบอกไว้เลย ลูกค้าเดียส่งหมดเรียบร้อยค่ะ ไม่มีใครที่จองรถแล้วยังไม่ได้รถอย่างแน่นอน หลายคนถามมาว่าส่วนลดแสนห้ามีไหมหมดแล้วแต่รุ่นอื่นๆเราก็มีส่วนลดนะคะ ส่วนลดแสนเราก็มีเหมือนกันนี่เลยค่ะทุกคน Suzuki Ertiga Hybrid ของเรานะคะ รุ่นนี้ก็ลด หนึ่งแสนเหมือนกันสำหรับรุ่น จี แอล ตอนนี้นิยมกันเป็นอย่างมากลูกค้านำไปขับ Grab จะจะบอกว่าถ้าไปติดแก๊สเพิ่มนะ ประหยัดพอๆกันกับรถไฟฟ้าเลย นอกจากจะขับ Grab แล้วทำอะไรได้บ้าง เอาไปขับเป็นรถรับส่งใช้บริการในรถโรงแรมได้ รับส่งลูกค้าจะบอกว่าประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ เฉลี่ยแล้ว สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลลิตร ราคาก็ราคานางงาม รถเจ็ดอันนี้คือรถเจ็ดที่นั่งที่ใช้งานได้จริงนะคะ เบาะแถวสามนั่งได้จริง แอร์เย็นมากไม่ต้องห่วง มา อันนี้ที่คนเห็นเป็นรุ่น จี แอล เนาะตัวเริ่มต้นนี่เลย รุ่น จี เอ็กซ์ ตัวท็อปของเรานะคะ ออปชั่นมาเต็ม ฟังก์ชันมาเต็ม มี Cruise Control มี Wireless Charger จะบอกว่าลดแสนเหมือนกัน ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าตัวรองลดแล้วตัวท็อปลดไหมลดเหมือนกันค่ะสำหรับใครที่อยากได้ส่วนลดแบบจุกๆหนึ่งลดส่วนลด หนึ่งแสนบาทเรามี ไม่เพียงเท่านี้นะคะ มานี่เลยทุกคนมาจะพามาดูอะไร โหมีลูกค้ามุงอยู่เห็นไหม จะบอกว่าวินาทีนี้ไม่ให้เขาไม่ได้นะสำหรับ นี่เลย เอ็กซ์ แอล เซเว่น เอ็กซ์ แอล เซเว่น ตอนนี้นะคะ ลดเหลือ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ที่คนได้ยินไม่ผิดนะคะ อันนี้คือราคาของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในตอนนี้ ภายในมอเตอร์โชว์นี้ใครติดต่อเดีย ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง โทรมาได้ราคานี้แน่นอน ยังไม่หมดเท่านี้ไปดูค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนที่เปิดตัวไปล่าสุดเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมากับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid ของเรานะคะ เปิดตัวมาราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบ้าไปแล้วทุกคน ราคาแบบดีมากงามมาก ราคานี้ไม่มีส่วนลดนะคะ ถ้าซื้อภายในงานออกรถภายในสิ้นปีนี้ อุ๊ย ออกรถภายในสิ้นเดือนนี้เมษายนนี้ของแถมเพียบค่ะ อยากรู้มีอะไรบ้างโทรมา ไม่หมดเพียงเท่านี้ Suzuki Swift ของเราไม่น้อยหน้าค่ะ ตัว จี แอล ลดเหลือ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สาบานไม่เคยมีใครได้ยินที่ไหนมาก่อนแน่นอน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Swift รุ่น จี แอล ลดขนาดนี้บ้าไปแล้ว สำหรับตัว Celerio จี แอล เกียร์ออโต้ลดเหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้บ้าไปแล้ว ลดอะไรขนาดนี้ ที่นี่ที่เดียว อยากได้โทรมา ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง เอามาปิดท้ายไฮไลท์ของงานที่ทุกคนว้อนกันมากเหลือเกินเมื่อปีที่แล้ว ยอดจองถล่มทลาย สามพัน เกือบ สามพัน คันสำหรับ Suzuki Jimny ของเรานะคะ ปีนี้เปิดรับจองเหมือนเดิมนำเข้า เก้าสิบเก้า คันเท่านั้นใครอยากเป็นเจ้าของมาจองได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ก็จะมีการจับฉลากเหมือนเดิม ตอนนี้ลูกค้าแย่งกันเหมือนเดิม น่าสนใจมากๆ ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า หก หนึ่ง ใครสนใจรุ่นไหนอยากเป็นเจ้าของรุ่นไหน โทรหาเดียนะคะ